มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษาใหม่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลากันต่อนะคะ วันนี้เราจะมัดรวมในส่วนของการรับสมัครทั้งระดับปริญญาตรี ภาคปกติ ภาคพิเศษ และระดับปริญญาโทเลยค่ะ ในส่วนของระดับปริญญาตรีก่อนนะคะ ภาคปกติตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการรับสมัครในรอบ portfolio ซึ่งจะประกอบไปด้วย portfolio 1/2 นะคะสำหรับทุกสาขายกเว้นคณะครุศาสตร์ ในส่วนของคณะครุศาสตร์ก็จะเป็นลงสมัครได้ในประเภท portfolio คบนะคะ ซึ่งจะเปิดรับสมัครรูปแบบออนไลน์ ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 15 มกราคม 2568 ค่ะ เรากำลังอยู่ในช่วงของโค้งสุดท้ายของประเภท portfolio แล้วนะคะ ในส่วนของ portfolio คณะ ซึ่งน้องๆจะต้องศึกษาติดตามข้อมูลการรับสมัครตรงของแต่ละคณะโดยตรงนะคะ ผ่านทางแฟนเพจและเว็บไซต์ของแต่ละคณะภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ ซึ่งหลังจากนี้เราจะไปกันต่อในรอบประเภทโควต้านะคะ Admission Direct Admission หรือว่ารอบภาคี 5 มหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภูมิศาสตร์ภาคใต้ ซึ่งรอบดังกล่าวเราจะเริ่มมีการใช้คะแนนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ตามหลักเกณฑ์ของ TCAS 68 นั่นเองนะคะ ดังนั้นใครที่ไม่มั่นใจในคะแนนที่กำลังจะสอบนะคะ ก็ ขอให้รีบดำเนินการยื่นแฟ้มสะสมผลงานหรือว่า portfolio ในรอบแฟ้มสะสมผลงานจะดีกว่านะคะ เพราะว่า 1 มีแผนที่นั่งรองรับสูงเปิดรับเกือบครบทุกคณะทุกสาขาวิชานะคะ ซึ่งแล้วก็หลักเกณฑ์การพิจารณาก็จะใช้ในส่วนของแฟ้มสะสมผลงานควบคู่กับคะแนนเกรดเฉลี่ยสะสมนะคะ แล้วก็คะแนนอื่นๆบ้างเล็กน้อยนะคะ ซึ่งยังคงใช้เงื่อนไขน้อยที่สุดในบรรดาทุกรอบที่จะเปิดรับสมัครของ TCAS 68 นี้ ดังนั้นไม่อยากเสี่ยงนะคะ ก็ลอง ยื่นแฟ้มสะสมผลงานกันก่อนนะคะ เผื่อว่าถ้าได้น้องก็จะได้มีที่นั่งเป็นนักศึกษาใหม่กับมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาสบายเลยนะคะ หลังจากนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วรอเปิดเทอมทีเดียว แต่ถ้าเกิดอยากจะลุ้นต่อในรอบถัดไปก็ต้องไปศึกษาหลักเกณฑ์ด้วยนะคะ ว่ามีคุณสมบัติสามารถสมัครต่อได้อย่างไรในรอบ portfolio 1/2 นี้คนที่ไม่สามารถสมัครได้ก็คือคนที่ยืนยันในระบบ Clearing House กับมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาไปแล้ว อันนี้น้องจะไม่สามารถยื่นใบสมัครในรอบ portfolio ครั้งที่ 1/2 ได้อีกนะคะ ต่อไปเราไปดูกันที่ภาคพิเศษหรือว่าภาคกสบปกันบ้างนะคะ ซึ่งเป็นการเปิดรับสมัครนักศึกษาในระดับปริญญาตรีเช่นเดียวกัน แต่ภาคพิเศษหรือว่าภาคกสวปก็คือจะเป็นการเรียนการสอนสำหรับ วันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับใครที่อยากจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะคะ ก็ลงสมัครได้ในภาคพิเศษ ซึ่งจะมีสาขาและหลักสูตรอาจจะน้อยกว่าภาคปกตินั่นเองนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดผ่านทางเว็บไซต์ ระบบการรับสมัครนักศึกษาใหม่ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งในส่วนของภาคพิเศษนี้จะเปิดรับทุกกลุ่มเลยนะคะ ทั้งที่ สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายรวมไปถึงปวช หรือเทียบเท่านะคะมาต่อป.ตรี 2 ปี บางหลักสูตรก็จะเป็นหลักสูตร 2 ปีต่อเนื่องนะคะโดยในส่วนของภาคพิเศษหรือภาคกสวปนั้นจะหมดเขตรับสมัครในวันที่ 27 ธันวาคมนี้แล้วนะคะก่อนสิ้นปีดังนั้นขอให้รีบเข้าไปดูรายละเอียดการรับสมัครให้เรียบร้อยนะคะแผนรับจำนวน 570 คนด้วยกันหากมีข้อสงสัยแอดมินแนะนำว่าน้องๆที่อยากจะ สมัครเรียนในภาคพิเศษแชทหรือว่าโทรศัพท์เข้าไปสอบถามกับฝ่ายรับเข้าโดยตรงดีกว่านะคะเพราะว่าในส่วนของข้อมูลบางครั้งอาจจะเน้นหนักไปทางนักศึกษาภาคปกติเพราะว่ามีข้อมูลแล้วก็จำนวนการรับที่เยอะนะคะดังนั้นน้องๆที่อยากจะเรียนต่อในภาคเสาร์อาทิตย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะคะสามารถ direct นะคะในการสอบถามกับแอดมินผ่านทางหน้าแฟนเพจฝ่ายรับเข้านักศึกษา SKRU ค่ะ และมาต่อกันที่การรับสมัครนักศึกษาในระดับปริญญาโทหรือว่าระดับบัณฑิตศึกษานะคะซึ่งจะมีทั้งภาคปกติแล้วก็ภาคพิเศษหลักเกณฑ์เช่นเดียวกันกับนักศึกษาป.ตรีภาคปกติก็จะเป็นการเรียนการสอนในวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะส่วนภาคพิเศษนั้นจะเรียนเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ซึ่งจะมีแผนกและแผนขนะคะรายละเอียดจะค่อนข้างเยอะซึ่งก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดด้วยตนเองก่อนได้นะคะว่าจะเลือกลงเรียนหลักสูตรในประเภทไหนเพราะว่าแต่ละประเภทก็จะเหมาะสมและสอดคล้องกับ ผู้ที่ศึกษาต่อแตกต่างกันไปนะคะดังนั้นในส่วนของนักศึกษาระดับปริญญาโทก็จะหมดเขตการยื่นใบสมัครในรูปแบบออนไลน์นะคะภายในวันที่ 27 ธันวาคมเช่นเดียวกันกับภาคกสบป.เลยนะคะดังนั้นใครที่อยากจะศึกษาต่อ ในระดับปริญญาตรีภาคพิเศษรวมไปถึงปริญญาโทจะต้องรีบดำเนินการสมัครให้แล้วเสร็จพร้อมกับชำระค่าลงสมัครนะคะให้เสร็จภายในวันที่ 27 ธันวาคม 2567 นี้ค่ะเข้าไปติดตามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมกันได้ 1 ช่องทางแรกคือเว็บไซต์ระบบการรับสมัครนักศึกษาใหม่ซึ่งจะมีข้อมูลทุกอย่างสำหรับการรับสมัครนักศึกษาทุกประเภททุกชั้นปีนะคะครบแล้วผ่านทางเว็บไซต์ regis.skru.ac.th ค่ะหรืออีกหนึ่งช่องทางก็คือหน้าแฟนเพจฝ่ายรับเข้านักศึกษา SKRU นะคะหากมีอะไรสงสัยก็ทักเข้าไปสอบถามกับแอดมินเพิ่มเติมได้เลยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดการยื่นใบสมัครกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาประจำปีการศึกษา 2568 นี้ค่ะ
SKRU Connect จำไว้ให้ดีนะ SKRU Connect กันและใจ